สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ 26 สิงหาคม 2567 ครับ ใกล้ๆ 17 นาฬิกานะครับนำเรื่องการเบิกจ่ายเงินค่าบริการเดือนละ 2,000 บาท โอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องอสม ซึ่งจะมีการโอนในเดือนกันยายนมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งตามปฏิทินการดำเนินงานของกรมบัญชีกลางนะครับ ได้จัดวางปฏิทินการดำเนินงานไว้ตั้งแต่ก่อน ปีงบประมาณ 2567 นะครับ ก็คือ ก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2566 สำหรับเป็นตารางในการดำเนินงานเพื่อใช้ ในการเบิกจ่ายและโอนเงินให้กับพี่น้องอสมนะครับ สำหรับเดือนนี้ เดือนกันยายนนะครับที่จะถึงนี้เป็นการเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการอสม เดือนสิงหาคม 2567 นะครับ ซึ่งก่อนที่พี่น้องจะได้เงินค่าป่วยการนั้น ก็ต้องเป็นไปตามปฏิทินก็คืออสมส่งรายงานปฏิบัติงานประจำเดือน หรือว่ารายงานอสม1ส่งไม่เกิน 25 สิงหาคม 2567 นะครับ หลังจากนั้นนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตรวจสอบยืนยันข้อมูล ก็คือรับรองว่าพี่น้องอสมทำงานนั่นแหละ และใครทำงานก็จะถูกรับรองว่าได้เงินค่าบริการ ส่งไปตามระบบ e-social welfare ส่งไปสสจต่อไป สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะทำภายในไม่เกิน 3 กันยายนนะครับ 67 นะครับ หลังจากนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก็ส่งไปกรมสบส 4 กันยา กรมสบสส่งไปกรมบัญชีกลางวันที่ 5 กันยา หลังจากนั้นเป็นเรื่องของกรมบัญชีกลางดำเนินการตามขั้นตอน ทุกอย่างจนถึงวันโอน ก็คือ โอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องอสม วันที่ 13 กันยายน 2567 นะครับ 2,000 บาทนะครับ ทีนี้หลังจากการโอนวันที่ 13 กันยายน 2567 แล้วนะครับ โอนเงินค่าบริการเข้าบัญชีพี่น้องอสมไปแล้ว หลังจากนั้น 1 สัปดาห์ ก็ประมาณวันที่ 24 กันยายน กรมบัญชีกลางก็จะมีหนังสือแจ้งผลการเบิกจ่ายโอน กลับไปยังกรมสบสให้ทราบว่าโอนสำเร็จกี่ราย โอนไม่สำเร็จกี่ราย ซึ่งในส่วนที่โอนไม่สำเร็จนั้นกรมสบสจะได้แจ้งลงมายังพื้นที่ ให้ดำเนินการแก้ไขรับรองรายงานให้ในเดือนถัดไป เพื่อเดือนถัดไปจะได้ 2 เดือนย้อนหลังด้วยนะครับ ทั้งหมดเป็น ขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินค่าเบิกการเดือนละ 2,000 บาท โอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องอสมเดือนกันยายน 2567 นะครับ ซึ่งจะโอนวันที่ 13 กันยายน 2567 นี้นะครับ ก็นำมาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องอสมทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ